เกมนี้ทีม deathmatch ครับผมด่านวอลเล่นะ เราเอานี่แล้วกันครับผม ไซเรนนะใช้สมูต้ากับ กามูล่าเลย3บอก3บอก โอเคเราไปหาตัวที่อยู่ในระยะแล้วเราก็จะยิงน้ำแข็งไปใส่เขาครับผมปึ๊สเข้ามาอย่างนี้นะแล้วเราก็กลับ โอเค โอเคอุ้ยฟ้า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 มาแล้วนั่นไง อุ้ยโดนน้ำแข็งโดนน้ำแข็งเอ๊ะมีตัวแอบมามีตัวแอบมา เราก็ใส่โค้งไว้ก่อนเลยใส่โค้งไว้ก่อนเลยมีตาทิพย์นะครับ ติดล้านกันไปติดล้านกันไป โอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะมาแล้วล่ะเนี่ย ดูท่าแล้วนะปึ๊ดเข้าไป โอ้โหเพียบ พวกหายตัวเพียบ <laughs> เยอะเกิน มาตัวอะไรเนี่ยหุยหุยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอันนี้มันไม่ใช่โอโรจิแล้ว โอ้โอโอ้โอโอ้ โอ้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 ฟ้าฟ้าเอาฟ้าก่อนแล้วกัน เรียบร้อยไปหนึ่งจ้า เฮ้ยเลเวนแนนนี่ว่ะ โอเค เฮ้ยไม่ทันไม่ทันนะ โอ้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 เสร็จเลยเสร็จเลยนี่กันเลเวนแนนอีกตัวนึง หายตัวกลับก่อนละครับ <laughs> เลือดเพิ่มนิดนึงนะครับ มา โอเคเอาเลือดก่อน แมงปองแมงปองไม่รอดนะคะไม่รอดนะครับ แหมมันรอ skill รอ skill เพื่อที่จะ warp มา ปื๊ดไป1เม็ด ปึ้มอ้าวทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย โอเคติดล้าแล้วครับอ้าวไม่ติดด้วยเฮ้ยโอเคติดล้าแล้ว เราเก็บไว้ก่อนทำ quest นิดนึง หูเลือดโคตรเด้งเลย โอ้ยเด้งอีกเด้งหุยมาอีก2ตัวเลยว่ะเฮ้ย มา2ตัวก็มา อ้าวเสร็จกัน ปะโถ ใครๆก็อยากได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนผมเราต้องเก็บกระสุนไว้ก่อนรอเขาใกล้ๆตายก่อนนะ โอ้เด้งอีกอ่ะ เรียบร้อย triple kill ไป triple kill ไป โว้ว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 ฟ้ามาตึมเลยโอ้โห เสร็จกันบ้าบอที่สุด โอ้เข้ามากันเยอะเข้ามากันเยอะ เราเอาอะไรดีนะ <laughs> เราเอาอะไรดีนะเอานี่นะครับผมเครปี ใช้สแนร์แล้วก็แมกเนต้าครับผม ว้าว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  โอ้โห เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ วาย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  ฟ้าฟ้าฟ้า โอ้โหหนักมากอะไรกันเนี่ยทำไมมากันเยอะแยะขนาดนี้ นั่นไงปืนแดงอีก โอ้โหไปเลย เรียบร้อยเรียบร้อยแม่ฟาร์มนี่อยู่นิ่งอยู่นานนะครับโอ้โห ว้าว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 มีฮาปี้ด้วยนะ โอเค โอ้เข้ามาเป็น clan เหรอเนี่ยอ๋อ ตาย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  เอามามามา clan ก็มา clan ก็มา ไม่หวั่นไม่หวั่น <laughs> หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย เยอะไปเยอะไปพวกนี้พวกนายก็มากันเยอะไปนะ โอ้โห โอ้โหเอาฟ้าเป๋อเป๋อมามา ไม่มีอะไรเสียแล้วนี่ ฮาปี้อะฮาปี้แล้วไม่ทันแล้ว มาครับผมเอานี่ครับบีมอสลงมาตั้งหลักเลยแล้วกัน โอ้ โอเคฮิวก็โอ้โห มา โอเค โอ้เสร็จกัน เอาละครับผมเอานี่แหละลูชาดอ มา มีปัญหากับพี่มากใช่ไหมหือ หือ หือ แหมเอาใหญ่เอาใหญ่ แหม แหมอันนี้ตัวนี่อีกตัวนะนี่อีกตัวนะโอโรจินะ มาสิมาครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปโอ้ยหลบแล้วหลบหลบโอ้ยเขาแรงมากเขาแรงมาก reflect ก่อน ขอเอา เลือดคืนก่อนครับแล้วก็รอ <laughs> skill ด้วย โอ้โห มา รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรารอ skill แป๊บหนึ่งตัวอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยมูลูเมส ไปแล้ว ก่อนที่เขาจะ reflect เราโอ้ชลังก้าด้วยนะ โอ้ โอ้โห หนักเลยหนักเลยหนักเลย ตัวแดงโอเค มาวายวาย <laughs> เยอะเกินเยอะเกิน เอาละนะให้ตัวนำด้วยมาแล้วครับผมเอาโอโรจิแล้ว โอโรจิใช้สมุตต้าครับผม โอ้ชลังก้าเขาเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ มา โอเค โอเค มาจ้ามาจ้า โว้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 อาเธอร์อาเธอร์ นะอันนะเดี๋ยวรอ reload แป๊บนึงครับผม โอเค21ไว้เฮ้ย21ไว้เฮ้ยมาเป็น clan แล้วมาเป็น clan เลย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาเธอร์อาเธอร์ นะอันนะ22แล้ว22แล้วเอ้ย นี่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 ฟ้าบอกฮอกฮอก หายตัวก่อนหายตัวก่อน เรียบร้อย Titan Slayer กันไป เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย23 23 23นะ โอเคครับเราต้องมาแบบเงียบๆก่อนนะ เราต้องรอ skill แป๊บหนึ่งกระสุนเราก็หมด เราเอาตัวนี้แล้วกัน น่าหายตัวได้อีกหายตัวได้อีก โอเค เรียบร้อยไป ใส่โล่ก่อนใส่โล่ก่อน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หมิงหมิงหมิง อุ้ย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 หลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้มันเว้ย ชนแขนแล้วโคตรจะมันเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ครับหมิงก่อนเลยหมิงก่อนเลย ลงไปลงไป หลบก่อนหลบก่อนลงไปนิดนึงพอ ไอ้นี่ไอ้นี่นะเหลืออีก1 นาทีเท่านั้นนะผมนำอยู่4ตัวเลยนะ สุดยอด โอเคโอเค ว้าวว้าวไอ้ตัวนี้ตัวนี้เอลิบัสเอลิบัส มาเรียบร้อย rampage กันไป28นำอยู่2ครับผม โอ้โหโอ้โห reload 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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะ โอเคตกใจนึกว่าจะหลุด เฮ้ยกระทิงมาสวยแล้ว โอเค มา นี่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  โว้ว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 หมิงยังอยู่ นี่ก็นำอยู่2ตัวเหมือนเดิมครับผม โอ้หลบแล้วหลบแล้วจ้าหลบแล้วจ้า โอเคโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใกล้ตายแล้วนี่ เศษไปอีกหนึ่งครับ32แล้ว32แล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 หมิงนะหมิงนะ โอ้เอเรบัสเหรอครับ อะไรเนี่ยเฟนเลีย ไปเสร็จกัน โอเคเดี๋ยวเราเอา หมอครับผม โอเคพี่ แมงป่องอย่าเพิ่ง เรียบร้อยไปเฮ้ยหมอยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> work ครับผม แม่ โอเค นะโอ้โหนี่เข้ามากัน5นะเจอผสมนี้เข้าไปเดินล่อไป14 kill เลย 7.6 ล้าน <laughs>